ทำไมเราต้องมาเรียนรู้โลกภายในของเรา ทำไมเราต้องมาเรียนรู้ชีวิตของเรา ก็เพราะว่าโลกภายในกับโลกภายนอกของเราอ่ะมันต้องถูกพัฒนาและยกระดับให้มันเท่าเทียมกันนะคะ สมมุติว่าเราตั้งเป้าในโลกภายนอกของเราเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ อยากจะได้เงินก้อนใหญ่ อยากจะได้ความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ แต่ภาชนะที่จะรองรับความสำเร็จหรือว่าเงินก้อนใหญ่ๆของคุณนั่นน่ะมันเล็กนิดเดียวนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้พัฒนาจิตใจแล้วก็ไม่ได้ยกระดับจิตวิญญาณ ไม่ได้ขยายความเชื่อ ไม่ได้ขยายพื้นที่ใจให้มันใหญ่เท่ากับความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายที่คุณอยากจะได้นะคะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดเจนเลยเนี่ย สมมุติว่าคุณตั้งเป้าหมายอยากจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆเลย แล้วพอเงินก้อนนั้นเนี่ยมันเข้ามาหาคุณจริงๆ จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจมันสมอง เวลาสุขภาพทุกอย่างที่คุณทุ่มไปนะคะ คุณก็จะได้รับความสำเร็จนั้นมานะคะ แต่ภาชนะที่จะใส่ความสำเร็จนั้นน่ะมันเล็กนิดเดียวนะคะ พอความสำเร็จใหญ่ๆนั้นมันเข้ามา พอเงินก้อนใหญ่นั้นมันเข้ามานะคะ ภาชนะของคุณที่มันรองรับมันเล็ก ความสำเร็จหรือว่าเงินนั้นน่ะมันก็จะใส่แค่พอดีภาชนะนะคะ ส่วนเกินส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะล้นออก มันก็จะเสียหาย มันก็จะสูญหายไปจากชีวิตของคุณนะคะ นี่คือการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดใหญ่เราฝันใหญ่ และการลงมือทำของเราก็ยิ่งใหญ่ไปด้วยนะคะคุณห้ามลืมสิ่งนี้เด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือการเชื่อมต่อโลกภายในของคุณ ให้คุณเคลียร์พื้นที่ภายในของคุณ และขยายพื้นที่เพื่อที่จะรองรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นด้วยนะคะ โดยการที่เราวิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิเพื่อที่จะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ใจ เคลียร์ความว่างภายในนะคะ เคลียร์ความเชื่อความศรัทธาในตัวเองนะคะ ว่าคุณเนี่ยคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้น สิ่งใหญ่ๆเหล่านั้น จำนวนเงินที่มาก ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ข้างในด้วย เพราะถ้าหากแค่คุณทุ่มเททำในโลกภายนอกของคุณอย่างเดียว แต่คุณไม่เข้าไปสื่อสารโลกภายในของคุณ ว่าคุณนั้นน่ะคู่ควร ว่าคุณนั้นน่ะมั่งคั่งว่าคุณนั้นน่ะเหลือเฟือ คุณจะไม่รู้เลยว่าทำไมคุณถึงรับความสำเร็จใหญ่นั้นไม่ได้ ทำไมคุณถึงรับเงินก้อนใหญ่นั้นไม่ได้ เพราะในพื้นที่โลกภายในของคุณนั้นน่ะ มันอาจจะมีความเชื่อตกค้าง ความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อเดิมๆ ที่มันทำงานกับความขาดแคลนภายในของคุณอยู่ มันจะทำงานกับจิตใต้สำนึกของคุณแล้วมันจะรับคำสั่งจากจิตใต้สำนึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ขาดแคลน คุณเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ กับเงินก้อนใหญ่ กับความสำเร็จใหญ่ๆนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เปรียบเสมือนคุณต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะสร้างถนน มันจะทำให้การทำงานระหว่างโลกภายในกับโลกภายนอกของคุณนั้นน่ะ มันสมดุลกัน แล้วมันไปด้วยกันได้ และเมื่อคุณสื่อสารกับโลกภายในของคุณเรียบร้อยแล้ว คุณเคลียร์พื้นที่ใจเรียบร้อยแล้ว คุณคู่ควร คุณรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือจากข้างในแล้ว ความสำเร็จข้างนอกนั้นน่ะ มันจะมาง่ายมากๆ ถ้าคุณมีความทุ่มเท ความมุ่งมั่นตั้งใจ และคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้แล้วนะคะ อย่าลืมขยายพื้นที่โลกภายในของคุณ สื่อสารกับโลกภายในของคุณ ให้จิตใต้สำนึกของคุณน่ะรับรู้ว่าคุณน่ะคู่ควร คุณมั่งคั่ง และคุณมีเหลือเฟือ ที่จะรองรับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ถ้าชอบความรู้แนวนี้นะคะ ก็กดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ